โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตี 3ตรงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบลีกเฟสนะครับลิเวอร์พูลจากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดจากสเปนลิเวอร์พูลมี6แต้มจากการชนะ 2 แพ้ 1 รายการนี้นะครับเกมล่าสุดบุกถล่มแฟรงก์เฟิร์ตมา 5-1 สุดสัปดาห์ก็คืนฟอร์มในลีกนะครับเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่ามา 2-0 อาร์เนอร์สล็อตตัวเจ็บก็จะมีอาลีซงฟริมปงเคอร์ติสโจนรวมไปถึงอเล็กซานเดอร์อีซักก็ประตูมาบาดาชิวิลี่นะครับเกมรับฟันไดตรงกลางก็กราเฟนแบกสบอสไลน์แม็กอลิสเตอร์ทีนี้ต้องดูว่าโฟเรนเวียสนี่จะได้สตาร์ทหรือเปล่าเพราะว่าฟอร์มยังไม่ดีนะครับแนวรุกที่เหลือก็ซาร่ากักโปอูโกเอกิติเก้
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่มาดริดชนะมา 3 นัดรวด 9 คะแนนเต็มเกมล่าสุดรายการนี้เปิดบ้านเบียดยูเวนตุสมา 1-0 นะครับในลีกเปิดบ้านถล่มบาเลนเซียมา 4-0 ครับก็ชาเบียลองโซจะคุมทีมเจอสโมสรเก่าที่เคยเล่นด้วยนะครับลูดิเกอร์คาบาคาวยังเจ็บตัวหลักก็เอดามิลิเตาดินฮุยเซนตรงกลางกามาวิงกาชัวมานี่อาดากิแลนะครับแนวรุกวินิซีอูดจูดเบลลิงแฮมคิริยันเอ็มบัปเป้ครับเจอกันล่าสุดฤดูกาลที่แล้วในรอบลีกเฟสลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะ 2-0 ก่อนเกมเขามองสูสีนะครับ ดูแล้วเนี่ยแม่ลิเวอร์พูลอาจจะคืนฟอร์มในเกมล่าสุดแต่ว่า รายละเอียดของเกมก็ยังไม่ถึงกันดีนักนะครับในขณะที่มาดริดชั่วโมงนี้ต้องยอมรับว่าฟอร์มมาสุดๆโดยเฉพาะ การยิงประตูของเอ็มบัปเป้ยิงได้ต่อเนื่องจริงๆนะครับพี่เห็นมองว่าเกมรับลิเวอร์พูลมีโอกาสโดนครับเกมแบบนี้วัดใจมาดริดดีกว่ามาเยือนก็จริงแต่ว่าภาพรวมดูเหนือกว่านะครับ มาดริดปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับให้เชียร์เรอัลมาดริดเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย